ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความศรัทธา ความศรัทธาที่เปลี่ยนชีวิตและสร้างเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ ผมเกิดมา ผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่สบาย แล้วจู่ๆขาผมก็ลีบไป แขนผมก็ลีบไป คนแถวนั้นก็เรียกว่าเป็นโรค ไขสันหลังอักเสบ ซึ่งคำว่าโปลิโอยังไม่มีในสมัยนั้น ขาข้างขวาผมเนี่ยเดินไม่ได้เลย ขาข้างซ้ายยังพอมีแรง ผมทำงานทุกอย่างตั้งแต่ขายตั๋วผี ฝึกทำกุญแจ ขายหนังสือพิมพ์ด้วย จับพลัดจับผลูนะ ผมก็มาเปิดกุญแจให้ผู้บริหารปั๊มน้ำมันเชล น้ำมันตอนนั้นจะเปลี่ยนเป็นแก๊สละ ก็เลยเป็นผู้รับเหมาไป เขาให้ผมเนี่ยไปซ่อมถังแก๊สทั่วประเทศเลย จู่ๆวันดีคืนดีนะมีเพื่อนผมเนี่ยเป็นตัวแทนผู้ประกันชีวิต เขาก็มาชวนผมบอกว่าให้ผมเนี่ยไปช่วยงาน เวลาขายประกันชีวิตขายไม่ได้แล้วเนี่ยลูกค้าปิดใจละไม่อยากพบละ เขาทิ้งสื่อประกันรถยนต์ไว้อย่างน้อยๆใน1ปีเขาต้องต่ออายุประกันรถยนต์อยู่แล้ว ประกันรถยนต์เนี่ย แค่6เดือนเนี่ยเรามีรายได้มากกว่าที่เราอยู่ประกันชีวิตเนี่ย นะ3ปี จนกระทั่งเปิดเป็นสำนักงานโบรกเกอร์เลย เมื่อปี 33 27 กันยา 33 จากตึกแถวพอปี 40 เราก็ซื้อตึกตรงข้ามอีก2ห้อง หลังจากนั้นอีกทั้ง2ปีก็ซื้อห้องนึงเป็น3ห้อง ที่จอดรถก็ไม่ค่อยมีละก็เลยมาซื้อตึกนี้ ตึกหลังนี้ที่เราอยู่เนี่ยนะมันเป็นแนวความคิดว่าตึกเก่าที่เราซื้อมามันแค่4ชั้น แล้วมันก็จุคนไม่มากแล้วก่อนโควิดก็มีแบบแปลนขึ้นมา ว่าจะทำตึกหลังนี้7ชั้น ตึกหลังนี้ก็ต้องบอกแล้วว่าฝีมือลูกผมมันศรัทธาขนาดไหนล่ะ ต้องแรงกล้าไหนเนี่ยถึงจะทำตรงนี้ได้ ผมไม่ได้เป็นคนเก่ง ผมโชคดีได้ลูกที่ดี ลูกเขยที่ดี ผมได้เพื่อนร่วมงานที่ดี พนักงานผมเฉพาะศรีกรุงอย่างเดียวนะ ประมาณ600คน เพื่อนร่วมงานที่เป็นบริษัทลูกที่เป็น ในเครือศรีกรุง ส่วนมากก็ทุกคนรู้หน้าที่หมด ช่วยกันคนเล็กคนน้อย ขยายจนกระทั่งเราใหญ่โตขนาดนี้ออกมา ผมเชื่อทุกคนมีศรัทธาหมดมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วองค์กรนี้นะมันต้องไปไกล ผมมีสมาชิกทั้งหมด 700,000 กว่าคน อีก3ปี ผมเชื่อผมมีสมาชิกมันเป็นล้าน ขอท่านเชื่อ ศรัทธามันเถอะ ไปได้สวยแน่เลยครับ ศรัทธาเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเส้นทางของเรา จากก้าวเล็กๆสู่องค์กรที่มั่นคง การันตีที่เป็นนายหน้านิติบุคคลดีเด่น จากสำนักงานคปภ.ฝั่งวินาศภัยเราได้2ปีซ้อน ฝั่งประกันชีวิตเราได้4ปีซ้อน เราส่งต่อแผนการตลาด MGM ที่แข็งแกร่ง สร้างความมั่นคงที่จะทุกคนเติบโตไปด้วยกัน MGM เป็นอาชีพที่ ไม่มีข้อเสียเลยใครทำก็สำเร็จ เพียงแต่คุณมีความศรัทธากับมัน คุณไม่ต้องลงทุน โรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ เรามีพร้อมให้คุณหมดละไปทำตาม สำเร็จแน่ เราส่งต่อองค์ความรู้และการอบรม เพื่อสร้างอาชีพให้นายหน้าทุกคนก้าวสู่ความสำเร็จ เรามีทั้งออนไลน์และ onsite เพื่อให้นายหน้าเนี่ยสะดวก เพราะฉะนั้นอาชีพนี้เนี่ยนะแม้แต่คุณอยู่บ้านคุณยังทำงานได้เลย ความรู้ที่เราให้มาเนี่ยมีประโยชน์อย่างมหาศาลเลย เราไปช่วยเหลือสังคมได้มากเลย นอกจากเราจะช่วยเหลือสังคมทางด้านประกันภัยรถยนต์แล้ว ปัจจุบันเราได้ขยายการบริการครอบคลุมไปยังประกันภัย non motor ด้วย เราส่งต่อผลิตภัณฑ์ประกันภัย non motor อย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกบริการจัดการความเสี่ยง ในหนึ่งโรงงานเขาต้องซื้อประกันอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าหาคนไปสำรวจภัย แล้วเราไปดูสถานที่นั้นเราจะจัดให้มีความปลอดภัยมากขึ้นไหมปัญหาเราแก้เขาได้ เขาจะดีใจ เขาจะปากต่อปาก นี่คืออาวุธของเรา เราส่งต่อทีมงานมืออาชีพ ที่จะดูแลสมาชิกศรีกรุงทุกคน ด้วยความใส่ใจเสมือนครอบครัวเดียวกัน นี่คือ 35 ปีแห่งศรัทธา และเรายังส่งต่อศรัทธานี้ สู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน 35 ปีศรีกรุงโบรคเกอร์ศรัทธาสู่อนาคต